Smith. Dr. Smith. ครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ Approved by Dr. Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้นะครับคนเราเครียดเหลือเกินครับพอเครียดแล้วนะครับก็แก้ปัญหาไม่ได้แถมยังไม่มีสมาธิอีกต่างหากเลยเกิดเคล็ดลับในการคลายความเครียดออกมามากมายเลยหลายๆคนนะครับนิยมการนอนหลับพักผ่อนและก็การทำสมาธิครับเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าการนอนหลับพักผ่อนและการนั่งสมาธิทำให้เกิดคลื่นสมองแบบเดียวกันจริงหรือไม่ สำหรับความเชื่อนี้ ไม่จริงครับ disapprove ในแง่วิทยาศาสตร์จะมีการวัดคลื่นสมองเปรียบเทียบระหว่างการนอนหลับและการทำสมาธิ ในขณะที่เรานอนหลับคลื่นสมองเป็นคลื่นเดลต้าเป็นคลื่นที่มีความถี่ของสมองที่ต่ำที่สุดแต่มีพลังงานสูงจะอยู่ระหว่าง 4 รอบต่อวินาทีจนถึงนิ่งเป็นเส้นตรงซึ่งจะเป็นช่วงที่ร่างกายของเราพักผ่อนอย่างเต็มที่เมื่อตื่นจะรู้สึกสดชื่นพร้อมที่จะทำงานในวันต่อๆไปส่วนการทำสมาธิเป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นในสภาวะของคนที่มีจิตใจสงบเยือกเย็นเรียกว่าคลื่นอัลฟาครับซึ่งมีความถี่ประมาณ 8-13 รอบต่อวินาทีมีจังหวะที่ช้ากว่ามีขนาดใหญ่กว่าและมีพลังงานมากกว่าคลื่นเบต้าคลื่นอัลฟานี้ช่วยทำให้ความสับสนวุ่นวายในสมองลดลงจิตใจจึงสงบและเยือกเย็นขึ้นซึ่งพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับว่าการดูแลสมองอย่างดีที่สุดนั่นก็คือการนั่งสมาธินั่นเองครับซึ่งการนั่งสมาธินี่เองนะครับทำให้เกิดคลื่นสมองชนิดอัลฟาทำให้พร้อมต่อการเรียนรู้ทำให้เรามีสมาธิพร้อมในการทำงานต่อไปนั่นเองครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสตาร์เวลมีส่วนผสมจากแคนเบอรี่และวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกา
ครับกลับเข้าสู่รายการ Dr. Smith นะครับในช่วงที่ 3 แล้วออนไลน์คลินิกครับในช่วงนี้นะครับคุณหมอผิงครับเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
อือฮึ ค่ะ
Twitter ที่ @drsmithtv นะครับหรือว่าทาง Facebook ครับที่ www.facebook.com/drsmithtv ครับวันนี้เราคุยกันเรื่องความอ้วนความผอม
อือฮึค่ะ
นะครับการควบคุมน้ำหนักต่างๆนะครับแหมพร้อมทั้งเมนูด้วยนะมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งคำถามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับโหคำถามแรกมาจาก
ค่ะ อะฮะ
Facebook เลยครับดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้วันแต่งงานแล้ว
อะฮะ
อยากให้น้ำหนักลดเร็วๆคุณหมอมีสูตรลดความอ้วนแบบเร่งรัดไหมคะอยากลดให้ได้ 5-6 กิโล เอาไงดีอะ
โอ้โฮ 5-6 กิโลภายในเท่าไรเนี่ยแต่เอาจริงๆนะสำหรับพี่เนี่ย
ครับ
พี่จะไม่ค่อยชอบให้ลดเร็วๆลงเร็วๆนะก็จะบอกคนไข้ว่าจริงๆแล้วที่เหมาะสมก็คือสัปดาห์ละครึ่งถึง1กิโล
โอเค
นะคะสัปดาห์ละครึ่งเพราะว่าการที่เราลงเร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะเสียสุขภาพได้
ครับ ครับ
นะคะ
โอเคมาดูคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้มาจาก Twitter บ้างนะครับ
ค่ะ
โอ้ส่งกันมาเยอะเลยทีเดียวครับออกกำลังกายวิธีไหนครับทำให้ผอมเร็วที่สุด
อืมโอเคนี่น่าสนใจมาก
เดี๋ยวนี้มันเยอะมากนะพี่เนาะสถานออกกำลังกายต่างๆวิธีการเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ
มีกีฬาใหม่ๆวิธีเล่นใหม่ๆเยอะมากเดี๋ยวนี้เขาไปถึงแบบปรับความดันอากาศอะไรกันแล้วนะพี่นะมีเทรนกันแบบนั้นเลยทีเดียว
หลายแบบ ใช่ค่ะ ใช่พวกนั้นก็มีแต่พี่ว่าถ้าเอาแบบที่ทุกคนทำได้ด้วยอะเนาะพี่ว่าอาจจะเป็นในกลุ่มของพวก
ครับ
interval training ก็ดีนะก็คือ
Interval Training ครับ
ลักษณะเหมือนกับปกติเนี่ย การออกกำลังที่เราวิ่งหรือปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น
ครับ
aerobic exercise แต่ทีนี้เนี่ยการออกกำลังแบบนั้นมันอาจจะเผาผลาญได้ในระดับหนึ่งก็มีคนคิดเทคนิคว่าถ้าเราเอาการออกกำลังแบบนั้นมาดัดแปลงโดยการสลับระหว่างวิ่งเร็วสลับกับเดินจะเพิ่มการเผาผลาญมากขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อเอาละครับมาถึงข้อสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับมาจาก
นะคะ
Twitter เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ตอนท้องน้ำหนักขึ้นเยอะมากตอนนี้คลอดลูกแล้วน้ำหนักยังไม่ลดลงเลยคุณหมอแนะนำเคล็ดลับการลดน้ำหนักหลังคลอดหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อืม <chuckles> จริงๆตรงนี้เนี่ยคุณแม่หลังคลอดเนี่ยต้องเข้าใจว่ายังมีเรื่องของการให้นมน้องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะไม่แนะนำในเรื่องของการอดอาหารแบบอดไปเลยหรือว่า
ครับ อ๋อ
calorie restriction หรือจำกัดแคลอรีเพราะว่าเรายังจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมร่างกายจำเป็นที่จะต้องผลิตนมให้ลูกเพราะฉะนั้นพี่ว่าเราอาจจะใช้เทคนิคในเรื่องของการเลือกอาหารแล้วก็
ครับ อืมใช่ครับ ครับ
การคล้ายๆกับว่าเลิกทานอาหารที่มันเป็น empty calories food ก็คืออาหารที่
อืม
ให้แต่พลังงานแต่ไม่มีคุณค่าอาหารนะคะเช่นกลุ่มของน้ำอัดลมน้ำหวาน
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
ขนมหวานนะคะเค้กไอศกรีมคุกกี้นะคะขนมขบเคี้ยวอาหารฟาสต์ฟู้ดของทอดเพราะอาหารเหล่านี้แคลอรี่สูงมากเลยแต่สารอาหารหรือวิตามินหรือแร่ธาตุที่จะให้กับลูกเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นก็คือไม่คุ้มค่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับอืม
ลดพวกนี้ก่อนแล้วก็ร่วมกับการขยับร่างกายนะคะคือถ้าเป็นลักษณะว่าเพิ่งคลอดยังออกกำลังอะไรมากไม่ได้พี่ว่าก็อาจจะเน้นในเรื่องของการเดินนะคะการกล่อมลูกอุ้มลูกเดินไปเดินมาการทำงานบ้านเบาๆเท่าที่ทำได้
อืม ครับ ได้มีเรื่องการพักผ่อนด้วยไหมครับพี่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยนะคะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอฮอร์โมนเครียดก็จะสูง
อืม
เมื่อฮอร์โมนเครียดหลั่งสูงเนี่ยก็น้ำหนักก็จะลงยากขึ้น
อ๋อนี่ไงครับแหมเป็นข้อคิดดีๆนะครับเห็นเลยว่าเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆสุดท้ายนี้มีอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของสุขภาพบ้างครับ
ค่ะก็อยากให้คิดนะคะว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวหรือความอ้วนเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความสวยงามนะคะแต่ว่าการที่เรามีภาวะอ้วนเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงอัลไซเมอร์นะคะมะเร็งต่างๆแล้วก็ทำให้อายุขัยสั้นลงด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มองว่าเรื่องของการลดน้ำหนักเป็นการดูแลสุขภาพเพื่อตัวคุณเองแล้วก็เพื่อคนที่คุณรักแล้วก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณพี่ผิงมากเลยนะครับคุณหมอธิดาการคร
ค่ะ ขอบัคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับพบกับสาระความรู้ดีๆผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เกือบๆ5โมงเย็นทางช่อง5อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr. Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Dr. Smith.